ไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว ริมฝีปากยังคงขยับต่อบทสวดอย่างช้าๆ ไม่ต้องหยุด พยายามบังคับตัวเองให้เงียบ แต่เสียงกลับหลุดออกมาเอง อิติปิโสภควา เสียงรอบตัว ดังขึ้นราวกับกำแพงเสียงกดทับลงมา เงาดำรอบข้างยังคงขยับปากสวดมนต์ต่อไป ต่อไป ดวงตาเบิกโพลงก่อนจะเหลือบไปเห็นสิ่งที่ทำให้เลือดเย็นวาบ ตรงข้างหน้ามีหลุมศพที่ขุดใหม่ ดินยังชื้นและพูนสูง ข้างๆกัน มีโลงศพไม้เก่าที่ถูกเปิดฝาทิ้งไว้ และภายในโลงนั้น มีร่างหนึ่งนอนนิ่งอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นคือ ร่างนั้นคือตัวเอง ดวงหน้าไร้สีเลือด ดวงตาหลับพริ้มเหมือนคนที่หลับไปตลอดกาล นี่มันอะไรกัน ความสับสนตีรวน